ต้องเป็นเนาะเอ้ยเป็นอยู่เนาะ
เปิดเลยครับพี่ เปิดเครื่องเลย โม่ผสมปูนคอนกรีตมือสองนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ ลูกปืนเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ พี่หมุนนี่ มอเตอร์มิตซูสามแรงนะครับ ดูของรามอินทราเจ็ดเจ็ดแยกสองนะครับ ศูนย์แปดห้าแปดห้าเก้าหกเก้าศูนย์แปดครับ ให้ผมดูด้านในพี่ อ่า นี่นะครับ สวยๆนะครับ ยี่ห้อ Eagle Mixer นะครับ นิ่มเลยนะครับ โอเคนะครับ